กลับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่สองนะครับยังอยู่กับผมครับหนุ่มชาวไร่ขวัญใจชาวนาครับอัยราพุ่มพวงกลับมาติดตามข่าวภูมิภาคกันต่อนะครับช่วงนี้ไปดูกันที่ปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่าครับที่ยังมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อเข้าไปติดตามยึดคืนพื้นที่ล่าสุดที่จังหวัดฉะเชิงเทรา กอรมนร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และทหารก็บุกตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนในเขตตำบลท่าตะเกียบหลังพบมีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเกือบ หนึ่งพัน ไร่ครับ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการและปราบปรามกอรมนจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับทหารจากกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ทหารพรานจากร้อยทพหนึ่งสามศูนย์หกหนองคอกและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนสองแปลงบริเวณเชิงเขาสามร้อยและเชิงเขาตากสินหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราหลังพบว่ามีการบุกรุกด้วยการนำต้นปาล์มอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีมาปลูกเอาไว้ครับเป็นแนวยาวเต็มพื้นที่ตั้งแต่เชิงเขาจนถึงถนนหนองกระทิงอ่างเสือดำซึ่งเป็นทางเข้าหน่วยป้องกันรักษาป่าหนองปลาซิวซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นด้านนายธวัชชัยวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้าปราจีนบุรีก็บอกนะครับว่าต้องตรวจสอบว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรเป็นพื้นที่ป่าสงวนแปลงปลูกป่าหรือว่าอยู่ในพื้นที่สปก.และก็สำรวจการถือครองว่าได้รับการผ่อนผันตามมติครม.หรือเปล่าครับเบื้องต้นทราบว่าเป็นแปลง อาร์ เอฟ สี่สิบสี่ มีการตรวจยึดแจ้งความดำเนินคดีไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วทั้งสองแปลงมีพื้นที่รวมกันกว่า แปดร้อย ไร่หากตรวจสอบพบว่าเป็นการบุกรุกก็จะแจ้งให้ผู้บุกรุกรื้อถอนต้นปาล์มออกไปหากไม่ดำเนินการครับเจ้าหน้าที่จะดำเนินการรื้อถอนเองเบื้องต้นพอทราบแล้วว่าเจ้าของต้นปาล์มเหล่านี้เป็นของนายทุนคนหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลอยู่ในอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราทางเจ้าหน้าที่ได้สั่งให้เตรียมหลักฐานมาแสดงหากไม่มีก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ